สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ ส่องแฟนเก่านะคะธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินนะคะธาตุดินก็จะมี พฤษภ มังกรพฤษภกันย์นะคะ มังกรพฤษภกันย์นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้แม่หมอและให้ผู้อ่านนะคะ ขอให้ สมหวังในความรัก สมหวังในทุกๆเรื่องที่ปรารถนา แล้วก็โดยเฉพาะขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ได้เงินก้อนโตนะคะ ขอให้มีโชคลาภนะคะ ขอให้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า คนรักเก่าของชาวธาตุดินตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีคนใหม่แล้วหรือยังนะคะ หรือว่ายังโสดอยู่นะคะ ไพ่ The World นะคะ เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศได้นะคะ ตอนนี้หรือว่าเขาอาจจะเดินทางไปต่างประเทศแล้วนะคะ The Hierophant นะคะ บางคนบางท่านนะคะ เขาอาจจะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ราชาเหรียญ เขาคนค่อนข้างมีฐานะและก็การศึกษาดี คนนี้โปรไฟล์ดีมากเลยนะคะ ห้าดาบ The Strength เขาทำอะไรเขามักจะได้รับชัยชนะ เขา เก่งเอาชนะปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ คนคนนี้เก่งนะคะ บางคนบางท่านเขาอาจจะเป็นครูอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นด็อกเตอร์ก็ได้ ซึ่ง ตอนนี้เขาอาจจะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะว่าฐานะเขาเป็นคน ค่อนข้างที่จะฐานะดีมาก ราชาเหรียญเลยนะคะ การเงินดีมาก ฐานะดีมากเลยนะคะ สามดาบ เด็กถือถ้วย แต่เขาอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมา คุณอาจจะไปหักอกเขาหรือเปล่านะคะ ราชาดาบ เขาอยากมอบความรักมอบความรู้สึกดีๆให้กับคนคนหนึ่งแต่เขาได้แต่ตัดใจนะคะ ราชินีเหรียญ เป็นไพ่คู่เลยนะคะไพ่ราชินีเหรียญกับราชาเหรียญ หรือว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ เขายังนึกถึงราชินีของเขาอยู่นะคะ คุณอาจจะเป็นเพศไหนก็ได้พูดถึงแต่ว่าเขายังนึกคิดถึงคุณอยู่ยังไม่ปล่อยวางแต่ว่า ได้แต่หักห้ามใจนะคะ ไม่แน่ใจว่าพวกคุณเคยมีรักสามเศร้ากันหรือเปล่านะคะ หรือไม่ก็เขาอาจจะอกหักจากคุณมา เขายังลืมคุณไม่ได้เขาก็เลยหนีไปต่างประเทศเลยนะคะ สองไม้เท้าเขายังเฝ้ารอคอยอยู่นะคะ The Star มีความหวังคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะในวงสังคมของเขานะคะ สองถ้วย เขารอคอยคนใดคนหนึ่งเขามีความหวัง ที่จะได้มาเป็นสองถ้วยเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ราชินีถ้วย The Empress เขาเฝ้ารอคอยนะคะคนใดคนหนึ่งอยู่ เพื่อที่จะมาเป็นคู่ของเขาเนื้อคู่ของเขาคู่แท้ของเขา คนคนนี้นะคะ มีความเพียบพร้อมนะคะ เป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนนะคะเพียบพร้อมทุกอย่าง The Empress ไพ่จักรพรรดินีนะคะ จิตใจอ่อนโยนเป็นคนดีนะคะ ดีไปหมด perfect นะคะฐานะ การงานการเงินของเขาดีหมดนะคะนี่คือคนที่เขา เฝ้ารอคอย เดี๋ยวเรามาขยายว่า The Empress ใช่คุณไหมนะคะ The Empress ที่เขารอคอยที่จะมาเป็นเนื้อคู่ของเขาเป็นคู่แท้ของเขา The Empress นี้ใช่คุณไหมนะคะขอไพ่ขยายนะคะ The Empress ใช่คุณไหมนะคะ ขออนุญาตนะคะไพ่ตก The Empress คือใครกัน คือ8ดาบ 2เหรียญ เขาคิดวนอยู่ในหัว คิดวนนะคะ นิ่ง ต้องให้ไพ่ เดี๋ยวนะคะ อีกหนึ่งใบ ไม่แน่ใจว่าพวกคุณไปไปกลับกลับกันไหม The Magician คนคนนี้คนเก่งอ่ะ คนคนนี้คนที่เขาเฝ้ารอคอยอยู่เนี่ย The Empress เนี่ย คนคนนี้ตอนนี้ยังนิ่งอยู่ นิ่งกับเขาอยู่นะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งด้วย ยังไม่สนใจเขาด้วยซ้ำนะคะ คนที่เขารออยู่เนี่ย ขอไพ่นางฟ้า confirm นะคะ ขอไพ่นางฟ้า confirm The Empress คือใครใช่คุณไหม There's something better นะคะ มีบางอย่างที่ดีกว่า ใช่คุณไหม <laughs> No แสดงว่าเขารอคนอื่น แสดงว่าเขามองหาอีกคนหนึ่งที่เพียบพร้อมกับเขา เพราะว่าคนคนนี้โปรไฟล์ดีมากเลยนะคะ โปรไฟล์ดีมาก จบได้ถึงด็อกเตอร์เลยนะคะ แล้วก็ฐานะดีมาก ฐานะมั่นคงมากๆนะคะ เป็นคนโปรไฟล์ดีไฮโซเลยทีเดียว บางคนเป็นมีชื่อเสียงทางสังคมของเขาด้วยนะคะ เขารอ The Empress ของเขานะคะ 2ถ้วย คนนี้ค่อนข้างที่จะเลือกเยอะเหมือนกันนะคะ เขายังคิดถึงคุณไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขายังคิดถึงคุณไหม คนคนนี้เขายังคิดถึงคุณไหม แต่ว่ามันมีไพ่คู่อะ ทั้งราชาเหรียญ ราชินีเหรียญ เขายังคิดถึงคุณไหม 10ถ้วย เขาคิดถึงคุณนะคะ น่ะ The Devil เขาลืมคุณไม่ได้เลย เขาคิดถึงคุณ เขาลืมคุณไม่ได้ หรือว่า คุณอาจจะเป็นคนทิ้งเขาเนี่ย ก็เลยทำให้เขา ค่อนข้างที่จะ แต่เขาคิดถึงคุณน่ะ แต่ The Empress ทำไมไม่ใช่คุณ ขอขยาย2ไม้เท้าอีกนะคะว่าเขารอคอยใคร แต่ว่าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณ แล้วก็มี The Devil ด้วย ถ้าทางพวกคุณจะตัดกันไม่ขาดด้วยนะคะ พวกคุณตัดกันไม่ขาด เพราะว่ามี The Devil เข้ามา ถ้ายิ่งเคยมีเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ และยิ่งมีลูกเคยมีลูกด้วยกัน พวกคุณตัดกันไม่ขาดแน่นอน ชาวธาตุดินนะคะ พวกคุณตัดกันไม่ขาด ขอขยาย ไพ่2ไม้เท้านะคะ ราชินีดาบ มีราชาดาบแล้วก็มีราชินีดาบ พวกคุณอาจจะใช้คำพูด ที่เคยมีปัญหากัน อาจจะเป็นเพราะคำพูดไหมคะ อีโก้ นะคะ เนี่ยเขาก็ยังเป็น10เหรียญรอคอย ความเป็นครอบครัว รอคอยที่จะได้เฉลิมฉลองกับคุณอีกครั้ง เขารอคอยคุณอยู่นะ อันนี้แต่ว่าย้ำว่าโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อนนะคะ ชาวธาตุดิน เขามีความหวังว่าจะได้กลับมาคู่กันอีกอะ เพราะว่าเขา คิดว่าคุณเป็น The Empress ของเขา คุณเป็นคนที่ดีที่สุด คุณเป็นคนที่รักเขาที่สุด อันนี้คือคุณไม่ว่าจะเพศไหนก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจอ่อนโยน มีเมตตา คุณ perfect ทุกอย่าง เนี่ยเขารอคอยคุณ เขาคิดถึงคุณ มี The Devil ตัด ยังไงพวกคุณก็ตัดกันไม่ขาด นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงขอให้ชาวธาตุดินนะคะ สมหวังในความรักนะคะ ถ้า ยังคิดถึงนึกถึงกันอยู่ ถ้าเคยเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ ถ้าเขาติดต่อมาก็ ขอให้ลองพิจารณานะคะ ถ้าต่างคนต่างแบบปรับจูนกันนะคะ จากที่เคยเป็นราชาดาบกับราชินีดาบ คือแบบ ปะทะกันนะคะ ในเรื่องของคำพูด แล้วก็ค่อยๆปรับกันไปก็ได้นะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องนี้นะคะ ยังไงขอให้ชาวธาตุดินสมหวังในความรักสมหวังในทุกเรื่องที่ปรารถนาเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ